เรื่องนี้มันสำคัญตรงที่ว่าการเปิดโรงเรียนเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ ต้องเดินหน้านะครับเหตุผลก็เพราะว่า เยาวชนคืออนาคตของประเทศ การศึกษาคืออนาคตของเยาวชน เปิดเรียนแน่นอนมันจะมีโรคบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องของโรงเรียนอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของฤดูกาลการระบาดของสิ่งเหล่านั้นนะครับแน่นอนครับพอเรา มิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะมามีอาการไข้ไอ ปวดเมื่อยมีน้ำมูก เอ่ออย่าไปคิดถึงโควิดก่อน ต้องคิดถึงไข้หวัดใหญ่ก่อนเพราะว่าไข้หวัดใหญ่นี่มันมากมายมหาศาลในโรงเรียนเด็กเล็กมือเท้าปากมาแน่นอนนะครับไข้เลือดออกมาแน่นอนนะครับปีนี้กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่าจะมีไข้เลือดออกรุนแรงเหมือนปีที่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อจะทำก็ต้องทำเรื่องไข้เลือดออกด้วยเดี๋ยวทำไอ้เรื่อง physical distancing ทำใส่หน้ากากทำล้างมือแต่อย่าลืมไปฆ่าลูกน้ำในแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยการบาดเจ็บบนถนนเด็กเนี่ย ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน เด็กเนี่ย บางทีขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรามีคนเสียชีวิตจากเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คน และเป็นเด็กช่วงที่ สิบ ปีถึง สิบเก้า ปีเนี่ย สามพัน คน สามพัน คนนี่มากกว่าโควิด หกสิบ เท่าอ่ะนะครับถ้าโรงเรียนไม่คิดถึงโควิดอย่างเดียวคิดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับผมคิดว่าจะเป็นคุณประโยชน์มหาศาล ชัดเจนนะในจีนขนาดทำการแบบเข้มแข็งมันก็ยังกลับมาปากกระเซ็นกระสายใช้คำว่ากระเซ็นกระสายในเกาหลีในญี่ปุ่นในไทยก็คงจะเป็นแบบนั้นไม่มีทางที่เราจะเป็นศูนย์ตลอดไปนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรครับเราจำเป็นต้องเปิดประเทศของเราเพราะฉะนั้นการเปิดก็มีความเสี่ยงคราวนี้การกลับมาเนี่ยไม่น่ากลัวถ้าเผื่อมันไม่มีเชื้อเพลิง นะครับโรงเรียนไม่ใช่เชื้อเพลิงของโควิด ถ้ามันมีโควิดเกิดขึ้นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งควรจะทำยังไงนะครับหลักการทุกประเทศเห็นตรงกันละ ก็คือให้เลือกปิดอย่าปิดครอบจักรวาลนะครับปิดแบบเฉพาะเจาะจง น้อยไปมากสมมติว่ามีโรงเรียนหนึ่งที่พบว่ามีเด็กติดโควิดสมัยก่อนเราก็จะปิดทั้งโรงเรียนเผลอๆจะปิดทั้งจังหวัดไม่ควรไม่ควรปิดเฉพาะ ห้องหรือชั้นเรียนนั้นนะครับแล้วก็หรืออาจจะเป็นแผนกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปปิดแบบแบบครอบจักรวาลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องฉวยโอกาสตอนนี้ให้ก้าวข้ามโควิดไปทำอะไรที่ได้มากกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ต้องทำให้ฝังลึกไปเลยว่าเรื่องความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งความปลอดภัยต่อชีวิตและต่อสุขภาพ เวลาเราไปที่ถนนนะเราเห็นคนใส่แมส ขับมอเตอร์ไซค์นะ แต่ไม่ใส่หมวกอ่ะโอ้ยทั้งทั้งที่หมวกเนี่ยป้องกันอันตรายได้มากกว่าแมสนะครับแต่ที่ขณะนี้คนใส่แมสเพราะว่าแต่คุณไม่ใส่แมสเขาไม่ให้คุณเข้าร้านนะอันนี้เราคงต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า ความปลอดภัยต้องมาก่อนความสะดวกสบาย อันที่สอง ต้องประหยัดนะครับจะทำยังไงให้เด็ก รู้ได้ว่าเขาจะต้องประหยัดแล้วก็ทำเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ เอ่อเรามีคนที่ใช้เงินเพื่อสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์การพนันต่างๆเนี่ยนะครับมีคนบอกว่าคำนวณเอาไว้บอกถ้าเผื่อไม่สูบบุหรี่นะจะประหยัดเงินได้เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทโหมากเลยนะเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทเอาไปปลูกผักเอาไปซื้อหนังสือเรียนให้ลูกเอาไปส่งให้ลูกทำอะไรบางอย่างเกิดประโยชน์มากกว่าอันอันที่สามสำคัญนะประเทศเราเห็นไม่ชัดแต่ในอเมริกาในอังกฤษเขาบอกคนที่เป็นโควิดคนที่ตายส่วนใหญ่เป็นคนที่ถูกเอาเปรียบ คือคนที่เป็นกลุ่มด้อยโอกาสในสังคมอ่ะเป็นคน minority เป็นกลุ่มผิวสี อันสุดท้ายสำคัญมากก็คือตอนนี้ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเพราะว่าโควิดมันสอนบอกถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะคุณอยู่ไม่รอดอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวปฏิบัติการประหยัดการคิดถึงส่วนรวมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรามีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับในช่วงโควิดเนี่ยอันนี้กิจการนี้คึกคักมากเลยนะแล้วเยาวชนของเราก็ใช้วิธีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออนไลน์เพื่อปกป้องเด็กเยาวชนต้องไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออนไลน์นะครับ